ค่ะนะคะพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้มาเติมสต็อกรถเก๋งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ตามหา Honda Jazz อยู่นะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ Honda Jazz นะคะเป็น 1.5V นะคะปี 2014 นะคะราคา 349,000 บาทนะคะ ลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ อยากได้รถเก๋งผ่อนสบายกระเป๋านะคะ ลูกค้ารีบติดต่อมาได้เลยนะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้สปายังไม่ได้ล้างนะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันนะคะสักนิดนึงนะคะ ว่าจะสวยสักแค่ไหนนะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆผ่อนสบายกระเป๋านะคะ ลูกค้านะ ชุดแต่งนะคะ รอบคันนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ อันนี้นะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้านะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ ในแบรนด์ของ Honda หรือว่าเป็น Jazz นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เราดูภายนอกกันแล้วเบื้องต้น เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าภายในจะสวยสักแค่ไหนนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะคะ ลูกค้านะ นี่ยังไม่ได้สปานะคะ ยังไม่ได้เก็บนะคะ รายละเอียดนะ ถ้าเก็บแล้วบอกเลยนะคะ ลูกค้าว่าสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบนะคะในแบรนด์ของ Honda นะคะ ในรุ่นของ Jazz นะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้านะ นะคะ เดี๋ยวเราชมกันสักนิดนึงอึ๊บ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ขนาดยังไม่ได้สปายังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้าสปา นะคะ จะสวยสักแค่ไหนนะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเดินทางมาดูรถนะคะ ติดต่อณได้เลยนะคะ ที่ 0655989249 นะคะ 0655989249 นะคะ สามารถนะคะโทรสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถกันได้เลยนะคะ ติดต่อเซลล์ณได้เลยนะคะ ลูกค้านะ คะ หรือติดตาม YouTube ของณนะคะ จะได้รู้ว่า ในแต่ละวันเราอัปเดตรถอะไรบ้าง เรามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ ลูกค้านะ ฝากลูกค้าติดตาม YouTube นะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับณด้วยนะคะ เรามาเติมสต็อกรถเก๋งเข้าใหม่กันนะคะ และเดี๋ยวมาดูซิว่าคลิปหน้านะคะณจะรีวิวรถคันไหนให้กับลูกค้าอีกนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ